อ่า มาดูครับวันนี้ผมสั่งต้นไม้มาใหม่ทั้งหมดสี่ สี่แบบเนาะสี่ต้น จะมีโรสแมรี่สอง ทั้งหมดเนี่ย ทั้งสี่แบบนะครับสี่ต้นเนี่ย ทั้งหมดห้าสิบบาท จะมาดูกันว่าสภาพเป็นยังไง โรสแมรี่ต้นละแปดบาทสองต้น ต้นกล้าซัมเมอร์ไทม์เก้าบาทหนึ่งต้นครับ ลาเวนเดอร์ไฮบริดสิบสามบาทหนึ่งต้น ต้นกล้าเลมอนไทม์สิบสองบาท ทั้งหมดนี้ห้าสิบบาทใช้โค้ดส่งฟรี มาดูกันว่าสภาพเป็นยังไงเนาะ <laughs> น่ารักจุ๋มจิ๋ม เดี๋ยวเราจะมาลงปลูกกันครับ แล้วก็ดูว่าจะรอดไหม นี่ตามนี้เลย น่ารัก ถูก สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีทุนนะครับ และอยากมาลองปลูกเล่นๆดู กระถางนี่จะเป็นตะกร้าร้านยี่สิบบาทครับ ส่วนดินก็ผมใช้เป็นวัสดุปลูก อันนี้ก็ลงทุนนิดนึง ใช้เป็นทั้งหมดนี้นะครับ จะมีเพอร์ไลท์สีขาวๆ หินภูเขาไฟหลายไซส์ครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกัน แล้วก็มีเป็น peat moss กับตัวใบก้ามปูหมักครับ แล้วก็จะมี vermiculite หน่อยผสมผสมกันเข้าไปให้เน้นว่าเป็นวัสดุปลูกที่แบบโปร่ง เห็นไหมครับ ตามนี้เลย ทั้งหมดนี้ก็คือจะใช้วัสดุตัวเดียวกัน ผมก็จะลงปลูกในนี้เลยนะครับเอาเป็นโรสแมรี่ลงก่อนนะครับ รากถือว่าแน่นใช้ได้เลยนะกับ ต้นแค่นี้ โรสแมรี่ต้นละแปดบาทครับ เราจะมาลงปลูกแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พอเขารอดแล้วก็ได้ไซส์เราค่อยมาแยกกระถางกัน ต้นนี้เป็นอะไร ซัมเมอร์ไทม์ ผมจะแยกออกไหมเนี่ย เลม่อนไทม์กับซัมเมอร์ไทม์ เลมอนใบจะใหญ่กว่าเนาะ เดี๋ยวเขียนป้ายติด ปักไว้นิดนึง อุ๊ย นี่เลม่อนไทม์ ลาเวนเดอร์ครับ ตัวนี้ผมไม่เคยปลูกเลยอะ แต่ตัว ใบเขาก็มีกลิ่นหอมแล้วนะ ราก สภาพโดยรวมที่สังเกตก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่นะครับ อืม โอเค โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการรดน้ำ แล้วก็เอาไปไว้ในพื้นที่ที่แดดรำไรนะครับ สัก สองสาม วันค่อยออก แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พวกนี้ชอบแดดหมดเลย เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์มาดูว่า จะเป็นกันยัง จะเป็นสภาพยังไงเนาะ โอเคครับ